ต่อไปนานๆนี่มัน error คาดเคลื่อนดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินพา by เขยคอนสารครับ พาท่านผู้ชมมาชมระบบการปลูกอ้อยแบบ GPS ครับ กับรถจอห์นเดียร์ หกหนึ่งสองห้า เอ็ม ครับทีมงานโชคถวิลชัยครับ เปลี่ยนอะไรมาบ้างอ่ะ เนี่ย
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนครับเพิ่มเพิ่ม
เอา เพิ่มเพิ่มจอ
เพิ่มจอกับ ตัวตัวควบคุมกับตัวดาวเทียมที่อยู่บนหัว
อ๋อ
ตัวเรดาร์เรดาร์
เรดาร์อยู่บนหัวครับ
เฮ้ย GPS พูดผิดอ่า
เออ GPS อยู่ อยู่บนหัวเก๋งครับของ
บนหัวเก่ง
ซิก เอ็ม ครับ
อยู่
นี่ก็เป็นมีจอ
อยู่ในช่วงทดลองใช้อยู่
ทดลองพวงมาลัยเปลี่ยนวะเนี่ย
เปลี่ยนครับเพราะว่ามันมันต้องควบคุมพวงมาลัย
อ๋อนี่ นี่ พวงมาลัยเปลี่ยนด้วยครับเนี่ยอันนี้มอเตอร์พวงมาลัย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับมอเตอร์พวงมาลัยครับ อ๋อ เนี่ยไปนู่น ทีมงานอยู่ข้างหลังครับเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้ต้องไปเริ่มตรงจุดไหนหรือ
เราเรามาเทียบเทียบเส้นก่อนครับ
อ๋ออันนี้เทียบเส้นกันครับ
เทียบเส้นก่อน
เทียบเส้น
เพราะว่าเราเราจอดนานแล้วมันมันเกิดค่า error
อันนี้เปิดโปรแกรมใช้ยัง
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มากดชิปเส้นให้มันเข้าลาย
อันนี้ครับ
ลายปุ๊บ นี่เราก็ถอย นี่ครับ
โอ้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องควบคุมพวงมาลัยครับ GPS ระบบจะควบคุมพวงมาลัยด้วยตัวเองครับ มอเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เราต้องเหยียบอะไรเหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียวเหรอดู
ครับเราควบคุมหางกับคันเร่งอย่างเดียวความเร็ว
อ๋อ
ควบคุมหางกับความเร็วอย่างเดียวครับ
วางหางแล้วครับตอนนี้ มีทีม เสี่ยเบะครับเป็นคนเอาอ้อยลงครับ นี่ตั้งค่าแล้ว ปุ๊บ
อืมเนี่ยเราก็ปล่อยเข้าไป
นี่ครับ
แล้วก็มีหน้าที่ มัน เอามาช่วยนี่ มาเรื่องของ การจัดการนะครับไม่ได้เอามาช่วยเรื่องการเพิ่มผลผลิต
จัดการการการ
แค่
ตัดอ้อยอะไรเงี้ย
ครับเพราะว่าเราจะเอาเนี่ยครับเราจะเอาข้อมูลนี้ แล้วก็เอาไปเทียบเอาไปใส่ในจอรถตัดทีนี้ยามกลางคืนอ้อยล้มอะไรเงี้ย เราก็วิ่งเข้าลายได้เลย
อืม
อืมเราเราจะไม่หลงร่อง
อันนี้พื้นที่มาสแกนไปข้างหน้าไง
ครับ
โอ้
ก็คือเราเราตั้งค่าไปแล้วว่าเราจะเอาร่องระยะห่างเท่าไหร่ อ่าแล้วเราก็พอเราได้พอเรากำหนดปุ๊บเราก็มาจับ จับจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองว่าว่าจะให้มันเส้นไปทางไหน
อืม
อ่าทีนี้ผมผมไปเริ่มเทียบกับกำแพงนู้น เพื่อเพื่อที่เราจะได้ร่องยาวสองแปลงเลยเป็นร่องยาว
อ๋อต้องต้องวัดขนาดแปลงก่อน ตอนแรกอ่ะ
เออ อืมไม่ไม่เขาไม่เรียกว่าขนาดแปลงครับคือเราจะเริ่มเส้นแรกนะที่ที่ตรงไหนอ่า
อ๋อ อ๋อ
เราทีนี้เราก็กำหนดเส้นจุดหนึ่งจุดสองมันก็จะได้เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่ง
อืม
อ่าพอเราได้เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งปุ๊บทีนี้ เขาก็เขาก็จะขยายออกมาเลยว่าเนี่ยเส้นเส้นหนึ่งคือร้อยแปดสิบเซนเนี่ย ไปเลย อ่า ทีนี้เราก็ร่องเราก็จะได้รอยเท่ากันเท่ากันไปเรื่อยร้อยแปดสิบเซ้น
โอ แล้วเวลาอ้อยหมดอ่ะ
ไม่หมดก็ ก็ เราตอนเนี้ยคือเรา มันไม่ได้เป็นหางหาง billet เนาะหางหางที่เป็นที่เป็นรถที่เป็นท่อนของรถ รถปลูก
อ๋อที่เป็น
เออ แต่อันเนี้ยคือ เราเอาแค่ร่องเดียวแล้วก็อาศัยไปเติมเอา
อืม
เพราะว่าถ้าตัวเนี้ยถ้าจอดนานเกินห้านาทีเนี่ยมันเริ่มคลาดเคลื่อนแล้ว
อืม อืม
พอ พอมัน พอเราเข้าร่องใหม่เนี่ยเราก็ได้มาชิดเส้นให้ให้ระยะมันใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
มันจะไม่เหมือนกับรถรถที่เขา ที่เป็นหางปลูกอ่าเขาก็จะกลับลำแล้วเขาก็จะปลูกต่อต่อเนื่องได้เลย
อืม นี่ครับ
อันนี้อันนี้เราเอามาลองเพราะว่าอยากรู้อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยเอามาลองปลูก
อย่างนี้เวลาปลูกใช้ของ GPS นี่คนขับก็ไม่ต้องชำนาญเท่าไหร่ก็สามารถปลูกได้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยอันนี้คืออีกอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ โอ้
ใครใครจะขึ้นมาขับก็ได้สมมุติว่า
อืม
คนคนปลูกตอนเนี้ยไม่ว่าง
อ๋อ
อีกคนนึงก็ขึ้นมาแทนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อะไรมันมันก็ช่วย
สะดวก
สะดวกขึ้น
อืม ปกติการปลูกอ้อยนี่ต้องใช้คนขับที่มีฝีมือมากครับ
ใช่ใช่ใช้ประสบการณ์
เพราะว่า มัน <laughs> มีหลายเทคนิค <laughs> อืม
ใช่ครับมีหลายเทคนิคแล้ว ทีนี้มันไม่ได้ใช้แค่ปลูกเนี่ยครับใช้ เอ่อไถก็ได้กับหางไถหาง
อืม
power arrow ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมันแปลงได้หลายอย่างเอาไปใช้ได้หลายอย่าง แม้กระทั่ง ใส่ปุ๋ย อ่าตัว ripper ใส่ปุ๋ยก็ใช้ได้กำหนดกำหนดการลงของปุ๋ยได้ด้วยเหมือนกัน มันมีอยู่ในฟังก์ชัน
นี่ครับ <laughs> ดูพวงมาลัยก่อนครับ อืมอืม
อันนี้ อันนี้ดินเราเราตีดินมันละเอียดครับมันก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ครับ
อ๋อยึกยักอ๋อ
ถ้าถ้าดินดินแข็งๆเหมือนแปลงนู้นก็จะปึ๊บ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 อยู่
ถ้าถ้าคนลงนี่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อ๋อ
ต้องมีคนควบคุม
นึก
เพราะว่ามันมันไม่ได้จอดเองครับเราเป็นคนจอด
โอ
มันไม่เหมือนโดรนเนาะ
้ เออ
โดรนเราเราจะตี เราจะตีกรอบอ่าเราจะตีกรอบก่อน
กรอบก่อน
แล้ว แล้วมันก็จะกลับหัวร่องเอง อ่าพอมันไปถึงถึงกรอบที่เราตั้งไว้มันก็จะกลับเองนะแต่อันนี้ไม่ครับอันนี้เราต้องเข้า เราต้องเข้าลายเองอืม
ของใครเนี่ย ของผมว่า
ของของพี่สน
เนี่ยครับข้างหน้าไม่ใช่อะไรครับป่าช้าครับ
ไม่ไม่มีอะไรล้อครับเราไม่ถามหา
เออ ป่าช้าน้องสโหนครับบ้านม่วงครับ ตอนนี้ก็มาดูตอนกลับรถมันจะกลับเองป่ะเนี่ย
ไม่ไม่กลับเองครับ
อ๋อตอนต้องกลับอ๋อต้อง
เราเราเราต้องกลับให้เขา
อ๋อ ตอนตอน ตอนกลับรถครับต้องกลับเองครับแล้วยกหางเองด้วยครับ
แต่ทีนี้ทีนี้ พี่จะเอาเอาอ้อยมาทิ้งไว้นี่แต่ทีนี้รถไม่ว่าง
อ๋อ
ก็เลย
ต้องกลับไปเอา
ก็เลยได้ ได้กลับไปเอาอ้อย
แล้วพอเรากลับไปเอาโอ้แล้วเรามาจุดเดิมป่ะวิ่งมาจุดเดิมป่ะ
ครับวิ่งมาจุดเดิมมันจะมีเส้นบอกอยู่ มันจะนะมันจะมีเห็นนะเพราะว่าเรา
อืม
เราสมมุติว่านี่สมมุติว่ามันเส้นเส้นนี้ปุ๊บนะมันจะบอกว่าเราใกล้ห่างจากเส้นทางซ้าย
รอจุดหนึ่ง
ทางขวาเท่าไหร่จะเป็นค่าลบค่าบวก มันจะเป็นแกนเวกเตอร์ครับ
อืม
เป็นแกนเวกเตอร์ที่ ที่จะเป็นฝั่งลบฝั่งบวก มันจะบอกอยู่
อันนี้ไปเอาอ้อยเหรอ
ไปเอาอ้อยครับไปเอาอ้อย
อ๋อเหรออ๋อปลูกทีละแถวเลย
ทีละแถวเลย
อ๋อ
จบจบปัญหา
อ๋อจบปัญหาถ้าเริ่มเราเริ่มจากข้างหน้าได้ไหมอะ หรือมันต้องมาเริ่มตรงนี้
เริ่มจากข้างหน้าเลยครับเริ่มจากข้างหน้าได้
อ๋อเริ่มจากข้างหน้าเล่นทีละแถวเลย
ใช่
นึกว่าต้องวิ่งมาจุดเดิมเลยอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ครับเราเริ่มจากตรงนั้นได้เลยเหมือนกัน
อ๋อ ปลูกทีละแถวครับตอนนี้ เพราะว่า มันต้องเติมอ้อยครับอ้อยถ้าอ้อยมีตลอดนี่ก็ต้องปลูกได้ยาวเลยครับ
สงสัยสงสัยจะได้ซื้อหางปลูกอีกอันหนึ่ง
เออ นี่คือการปลูกอ้อยระบบ GPS ครับ ของของอะไรนะ
ของสีกำแพงแสนครับตัวนี้
สีกำแพงแสงครับ ใช้ดาวเทียมกี่ดวงนะ
เอ่อ มันจะเป็น เนี่ยครับมันจะบอกอยู่นี่ เขาจะมีบอกเลยเป็นของ
อ๋อมีดาวเทียมสี่ดาวเทียมนั่นเนี่ย
ของอ่า สองสองตัวครับตัวอันนี้จะบอกว่าใช้ของประเทศอะไรมั่งมีมีมีอยู่สองประเทศครับกี่ดวงกี่ดวงตอนนี้รับได้กี่ดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
สองสองตัว อ๋อ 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 นี่ครับ
อืม
ระบบเป็นภาษาไทยครับเนี่ย
อ่าของซีแมงแสนเป็นภาษาไทยครับ
เป็น ภาษาไทยครับไม่ไม่ยุ่งยากครับเกษตรกรสามารถที่จะปลูกได้ครับ
อืม อ่า
เพราะว่า
ถ้า
มัน
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางสีแมงแสนได้เลยครับ
เออ <laughs> นี่ครับทีมงานโชคทวินชัยครับเอามาปลูกเป็น
อืม เอา
รู้สึกว่าจะเป็นแปลงแรกครับ
เอามาทดลองใช้ก่อน
จะลองใช้ดูครับเพื่อจะให้ระบบ
อืม
เข้ากับ
รถตัดครับ
รถตัดอ้อยด้วยแล้วก็
อืม
เวลาปั่นร่องอ้อยหรืออะไรเงี้ยสามารถ ใช้ได้ด้วยครับเนี่ยคือระบบ GPS วอเตอร์ นี่ครับ อ้อยอยู่ตรงนี้ครับ ทีมงานเอาขึ้น แปลงนี้อยู่แปดสิบเก้าไร่ ติดกับถนน ชุมแพลมสักครับ เป็นแปลงตัวอย่าง นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็มาดูทีมงานเอ่อเอาอ้อยขึ้น เครื่องปลูกครับ ทีมงานเสียเบ๊ะครับ <laughs> ขาประจำครับ
โอ้อย่าทายกันเถอะอย่า
<laughs>
ต้องลง YouTube ด้วย
ปลูกได้ที่ละร่อง
รู้อย่างเงี้ยเก่งตัวหล่อๆมาเลยเนี่ย
อ๋อ
อย่าลืมลง YouTube นะ
เอออย่าลืมดู นี่ครับ ทีมงานโชคทวินชัยครับ เอาอ้อยขึ้นเครื่องปลูกครับ
พ่อแล้วพ่อที่
ตัวปลูกกับ
เจ้าอะไรมาพ่อทำเนี่ย
หกหนึ่งสองห้า เอ็ม ครับ จอห์นเดีย ครับสวย มาแล้วครับท่านผู้ชมจอห์นเดีย หกหนึ่งสองห้า เอ็ม ครับปลูกอ้อยครับระบบ GPS ครับ ไปเติมอ้อยมาแล้ว บ๊ายบาย หางหางนะครับ มือยัดก่อนมือยัด <laughs> สวัสดีครับทีมงาน ทีมงานขุดตอเหรอ โอ้ยมีทีมงานขุดตอด้วย
ทำไมเพิ่งมาวันนี้
อ๋อ ว่างวันนี้ครับ
ฮะ
เพิ่งเสร็จข้าว นี่ครับ เจมครับ
เก็บรากไม้
เก็บรากไม้ครับเอาไปทำยา
เอาไปทำฟืน ใครอยากได้สนใจก็มาเลย เดี๋ยวเก็บให้
อ๋อถุงละเท่าไหร่ถุงละเท่าไหร่
ไม่คิดตังค่ะให้ฟรีให้ฟรี
เออเอาให้คิดตังค์ <laughs> ทีมงานขุดตอครับ
กูดู โอ้ทีมงานขุดตอ โตมันอยู่นี่โต มันหักมันผสม โน่น
ดูทีมงานติดโซลาร์เซลล์ครับ โอ้ นี่ ติดเองหมดเลยเหรอ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้า ปั่นดินได้ดีเตรียมดินได้ดีครับ ไม่มีอ้อยโผล่จากดินเลยไม่ต้องคนไม่ต้องกลบครับ อ๋อ วันนี้ครับมาชม ทีมงานโชคถวิลชัยครับปลูกอ้อยโดยใช้ระบบ GPS ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ